นี่ครับก็อีกมุมหนึ่งใกล้ๆเอา ตอนนี้ถอยมานี่ผมลบแป๊บ นี่ครับอีกมุมหนึ่ง นี่ขอรุ่นเจ็ดจะเป็น ห้ากระบอก แตกเล็กนะครับ เดี๋ยวทำแอ่งน้ำใหม่นะครับมัน ไม่เท่ากันตรงกลางบ่อมันจะสูง แล้วก็ ฝั่งนู้นมันต่ำแล้วก็มาต่ำฝั่งนี้นะครับ ถ้าสนใจติดต่องานก็ โทรมาตามเบอร์ใต้คลิปนะครับถ้าไม่สะดวกโทร ลื่นลื่นเงี้ย ถ้าไม่สะดวกโทรเราก็มีลิงก์เฟซลิงก์ไลน์ให้นะครับ ใครวะ เดี๋ยวที่สองไอ้คันรุ่นเจ็ดนี้ก็จะไล่ดินไปมุมโน้นนะครับเพื่อเอาดินไว้ทำมุม นะครับ แสงมันไม่มีอ่ะฟ้ามันครึ้มฝนจะตกอะ หุ้ย เดี๋ยวเรามาดูคันรุ่นห้ากันต่อดีกว่า เดินไกลขี้เกียจเดิน